สวัสดีจ้า วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ อยู่บ้านสบายดีหรือเปล่าลูก สบายดีเนาะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ วันไหนเราจะได้มาเจอกันนะ คิดถึงนักเรียนแล้วนะคะเนี่ยนะคะ วันนี้ก็จะมาเจอคุณครูปุ่นในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ที่คุณครูให้นักเรียนไปฝึก ทำได้ไหมคะ หวังว่าทำได้นะคะคนเก่งนะคะ อยู่ที่บ้านก็ดูแลตัวเอง แล้วก็ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ให้นักเรียนไปทบทวนนะคะ จากชั่วโมงที่แล้วนะคะ คุณครูให้นักเรียนไปฝึกหาเลขโดด นักเรียนคุณครูทราบแล้วนะคะว่าเลขโดดมีตัวอะไรบ้างใช่ไหมคะ มีตัวอะไรบ้างเอ่ย นะคะ วันนี้คุณครูก็จะมีตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูนะคะ ได้ชมว่านักเรียนจะได้เป็นตัวอย่างเสริมเติมให้กับนักเรียนหลายๆคน นักเรียนก็จะทำได้นะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ค่อยๆทำไป ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องเครียดคุณครูขายากจังเลยครูข้ามทำไม่ได้ ค่อยๆทำนะคะลูก นะคะ พร้อมหรือยังคะ จะไปดูตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนได้ดูเป็นแนวทางที่นักเรียนจะทำแบบฝึกหัดได้และเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะคุณเก่งนะคะ ไปดูตัวอย่างกันนะคะ การหาเลขโดดในหลักต่างๆ ซึ่งจะเป็นข้อชี้แนะให้กับนักเรียน เสริมให้กับนักเรียนที่ไม่เข้าใจหรือเข้าใจมากขึ้นนะคะ นักเรียนจะได้ทำได้นะคะ ไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ พร้อมหรือยัง เลยนะคะ นักเรียนลอง เป็นยังไงคะ จากตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ดู นะคะ นักเรียนมีแนวทางอะไรบ้างเอ่ยพอจะทำได้ไหมคะ คุณครูเชื่อแน่เลยว่านักเรียนคุณครูทำได้อยู่แล้วนะคะ เวลาบวกเราก็เริ่มจากหลักหน่วยใช่ไหมคะ เริ่มจากหลักหน่วยแล้วก็ไปหลักสิบหลักร้อยหลักพันนะคะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะ การหาเลขโดดในหลักต่างๆ ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้เป็นลักษณะของการบวกใช่ไหมคะลูก คราวนี้คุณครูจะมีตัวอย่าง การหาเลขโดดในเรื่องของการลบ ก็เหมือนกับการบวกนี่นะคะลูก นะคะ เราเริ่มลบตั้งแต่หลักที่หนึ่งคือหลักหน่วย หลักสิบหลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน แล้วก็หลักล้าน นะคะ ที่สำคัญนะคะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครู หลักเลขในแต่ละหลักจะต้องเป็นยังไงคะ หลักเลขจะต้องตรงกันค่ะลูกนะคะ อันนี้เป็นการหาเลขโดดในหลักต่างๆ วิธีการลบมาเริ่มดูหลักหน่วยค่ะลูก ว่าจำนวนอะไรเอ่ย ลบ0แล้วได้2นะคะ พอมาหลัก10 5ลบกับจำนวนอะไรเอ่ยไม่รู้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้คือ1ใช่ไหมคะ เราเริ่มไปดูหลักที่1คือหลักหน่วยหลัก10ไล่ไปก่อนนะคะลูก นี้จากโจทย์ที่ครูให้มา งงไหมคะยังไม่งงเนาะคนเก่งนะคะที่สำคัญนะคะคือหลักเลขให้ตรง เริ่มตั้งแต่หลักที่1คือหลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลัก10ก็ตรงหลัก10นะคะ พร้อมยังคะพร้อมแล้วมาต่อกันเลยจ้า นะคะ2 ลบ 0ผลลัพธ์เท่าไหร่จ้า ไป2เก่งมากค่ะต่อมาที่2คือหลัก10 5 ลบ 4เหลือเท่าไหร่คะ5 ลบ 4เหลือ1นะคะ ต่อมาค่ะหลักร้อย4 ลบ 9 4 ลบ 9ลบได้ไหมคะลูก ไม่ได้นะคะต้องไปขอหลักพันมานะคะไปขอหลักพันมาเป็น14 14ลบออก9ก็เหลือ5ใช่ไหมคะต่อมาพอหลักพัน1ขอไปแล้วเหลือ6 6ลบ8ก็ไม่ได้ก็ไม่ขอหลักหมื่นมาใช่ไหมคะหลักหมื่นมาก็จะได้10 6ลบ8ก็เหลือ8 8เขาขอไป1แล้วก็เหลือ7 7ลบออก2เหลือเท่าไหร่คะ7ลบ2เหลือ5ค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อมาค่ะ5ลบ5ค่ะลูกได้เท่าไหร่คะ5ลบ5ได้0หลักถัดไปก็4ก็จะได้เท่ากับ4คำตอบได้เท่าไหร่จ๊ะ4,058,512อีกวิธีนี้นะคะนักเรียนจะทราบได้อย่างไรว่า นักเรียนคุณครูลบผิดหรือลบถูกนักเรียนสามารถ เอาผลลัพธ์ไปบวกกับตัวลบแล้วก็จะเท่ากับตัวตั้ง ถ้าไม่ตรงแสดงว่านักเรียนจะต้องลืมตัวทดตัวใดตัวหนึ่งใช่ไหมคะดังนั้นเราสามารถตรวจคำตอบได้นะคะนักเรียนคนเก่งของคุณครูนะคะไม่ต้องรีบว่าลบเสร็จแล้วข้อนี้เราจะได้คะแนนหรือไม่หรือเราลบผิดหรือลบถูกเราสามารถตรวจคำตอบนะคะคนเก่ง นะคะ ต่อไปค่ะ ดูอีกตัวอย่างนึงนะคะ การหาเลขโดดในหลักต่างๆเป็นวิธีการบวกค่ะลูก นะคะการบวกก็เหมือนกับการลบแต่มันแตกต่างกันที่เครื่องหมายใช่ไหมคะเราเริ่มที่หลักหน่วยนะคะหลักหน่วยก็ตรงหลักหน่วยนะคะหลักหน่วย5บวกกับจำนวนใดผลลัพธ์ที่ได้คือ1 5บวก1ได้ไหมคะลูก ได้ไหมคะไม่ได้ต้องเปลี่ยนไปแล้วนะคะลูก ว่าจะบวกกับจำนวนไหนผลลัพธ์ที่ได้คือ1นะคะต่อมาหลักที่2หลัก10 7บวกกับ1ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ไม่รู้นะคะโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ นะคะ มาดูได้เลยค่ะ5บวก6เป็นเท่าไหร่คะลูก5บวก6ได้11ใส่1ทด1ไว้ใส่1ไว้หลักหน่วยตัวทดใส่ตรงหลัก10 1บวก7 9บวกกับทด1ก็เป็น9นะคะ5บวก3ในหลักร้อยคำตอบก็ได้ เท่ากับ8พอหลักพัน8บวก4ได้เท่าไหร่คะลูก12ใส่2ทดไว้ในหลักหมื่น6บวก4ก็เป็น10กับทด1ก็เป็น11นะคะพอหลักแสน8บวก0ก็ได้8บวกกับทด1อย่าลืมตัวทดนะคะลูก9 7บวก1คำตอบได้เท่าไหร่จ๊ะ8เก่งมากค่ะลูกอันนี้เป็นวิธีบวกนักเรียนสามารถบวกกันได้อยู่แล้วนะคะคำตอบได้เท่าไหร่ลูก 8,912,891 จากตัวอย่างที่คุณครูให้นักเรียนได้ดูเป็นไกด์ไลน์นะคะหลายๆตัวอย่างทั้งการบวกและการลบคุณครูเชื่อแน่ว่านักเรียนคุณครูหลายๆคนทำได้ใช่ไหมคะ ทำได้ไหมคะ และนักเรียนคุณครูขอความร่วมมือกับนักเรียนทุกคนเลยนะคะตั้งแต่ป .4/1 ถึงป .4/5 เวลานักเรียนส่งแบบฝึกหัด ขอความกรุณานิดนึงนะคะเขียนชื่อเลขที่และก็ห้องคือป .4/1 เพราะนักเรียนเขียนชื่อเล่นมานะคะยกตัวอย่างใบไม้น้องใบไม้2ใบไม้3ใบไม้เลยลูกไม่ทราบว่าคนไหนส่ง นะคะจริงๆครูไม่ได้ให้คะแนนแต่ครูจะตรวจสอบว่านักเรียนห้องไหนเข้าเรียนกับคุณครู นะคะเราจะได้เช็คจำนวนว่า4/1เข้าเรียนวิชาคณิตศาสตร์กี่คน4/2กี่คนนะคะดังนั้นขอความร่วมมือกับนักเรียนทุกห้องเรียนเลยนะคะให้เขียนชื่อ นามสกุลเลขที่แล้วก็ห้องเรียนขอความร่วมมือนิดนึงนะคะคนเก่งหวังว่านักเรียนให้ความร่วมมือกับคุณครูได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องเครียดว่าโอ้โหทำไมมันยากจังเลยคุณครูขาทำไม่ได้นะคะจากตัวอย่างในการหาเลขโดดในหลักต่างๆซึ่งคุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูด้วยหลายตัวอย่างแล้ว พอจะเป็นแนวทางให้กับนักเรียนหลายๆคน นักเรียนทำได้ไหมคะ นะเราเริ่มตั้งแต่หลักที่หนึ่งคือหลักหน่วยหลักหน่วยก็ให้ตรงหลักหน่วยหลักสิบก็ตรงหลักสิบหลักร้อยก็ตรงหลักร้อยหลักพันก็ตรงหลักพันหลักหมื่นก็ตรงหลักหมื่นหลักแสนก็ตรงหลักแสนนะจ๊ะ หลักล้าน ก็ให้ตรงหลักล้าน ไม่เฉียงก็ไม่เอียงนะคะ แล้วในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนเขาจะเขียนตารางไว้ให้ลูกเลยนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็ใส่ให้ตรงหลักเริ่มตั้งแต่หลักหน่วย หลักสิบหลักร้อยไล่ไปนะคะลูกนะคะ จากตัวอย่างที่ครูให้นักเรียนได้ชม หลายๆ คนทำได้ วันนี้คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด นะคะหน้าแบบฝึกหัดหน้า 34 คือหน้านี้นะคะ ลูกจ๋า ทำข้อ 1 ถึงข้อ 4 ทำแค่ 4 ข้อทำเสร็จแล้วอย่าเพิ่งส่งนะคะ เพราะในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า 34 จะมีทั้งหมด 8 ข้อ แต่คุณครูให้นักเรียนไปลองฝึกก่อนแค่ 4 ข้อนะจ๊ะ นะคะทำแค่ 4 ข้อก่อน มีทั้งเครื่องหมายบวกและก็เครื่องหมายลบนะคะ มีเครื่องหมายบวก2ข้อเครื่องหมายลบ2ข้อ แล้วก็ไม่ยากด้วยนะคะลูกจ๋า นะคะ ฝึกทำไปก่อนนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็มีตารางให้ลูกหนูเลย หลักหน่วยหลักสิบไม่ต้องเอียงต้องเฉียงอยู่แล้ว ให้ตรงหลักนะจ๊ะ โอกาสที่นักเรียนที่จะถูก 99.99 แล้วค่ะ นะคะ นักเรียนไม่สะดวกในการดูคลิปนักเรียนสามารถดูย้อนหลังได้ แล้วก็มาฝึกทำค่อยๆทำไปนะคะ หวังว่านักเรียนคุณครูคนเก่งทำได้ นะคะ ค่อยๆทำไปไม่ต้องกังวล ช่วยคุณแม่ทำงาน แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยที่สำคัญนะคะ ดูแลตัวเองช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดที่ครูสั่งและเพิ่งอย่าส่งนะจ๊ะ ทำแค่4ข้อก่อนนะคะ มีเครื่องหมายบวก เครื่องหมายลบนะคะ4ข้อเท่านั้นนะคะ ลูกหน้า34และหวังว่าลูกคุณครูที่น่ารักทำได้ค่ะ วันนี้เจอกันแค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า คิดถึงนะคะ นักเรียนทุกคนค่ะ